สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเช่นเคยครับผมเลขไม่น่าลงทุนหรือว่าเลขดับปู่อารมณ์ดีครับผมเลขดับปู่อารมณ์ดี ว่างหันปูก็ถือว่า โอ้เลขดับ หกนี่ เป็นเลขเด่นได้อครับผมแต่ว่าปูดับหกกับแปดครับพี่น้องเนาะครับเอาอยู่ครับผมแล้วก็ เลขล่างปูก็ดับหนึ่งกับสี่ครับก็ถือว่าเป็นเลขดังทั้ง บนทั้งล่างได้ครับผมหัวว่าหันปูดับอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เลขดับปูอารมณ์ดี นี่ครับ ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้มาแล้วครับผมครับเลขดับปูอารมณ์ดีเอาเลขดับปูไปก่อนครับพี่น้องเนาะจึงค่อยมาตามเลขเกิดของปูกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปูเก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปูอารมณ์ดีเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขไม่น่าลงทุน ทั้งบนทั้งล่างกับปูกันเลยครับ ปูครับเก่ามาเชียร์การนมัสการครับ
อาเจริญเจริญในอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข
สาธุปู ครับมาหอดก็อวยพรนะปูสาธุเด้อ <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี นำครับผม ครับ เอามีโชคมีลาภกันนำครับผม สำหรับ คลิปนี้ครับเลข ดับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะเอาเลขดับไปก่อนเรียกว่าเลข บนหาลงทุนครับผม ครับ งวดว่างหันกัน หกกับแปดกระดังได้ครับผมบนนี่ครับ <laughs> ผู้ดับทั้งหกทั้งแปดเลยครับผมครับ บ่มาอีหลีครับพี่น้องเนาะบ่มาอีหลีครับ สูตรที่สามเป็นตัวใดครับปูครับผม
สูตรที่สาม
ก้อนน่ะที่บ่ได้ลงหรอกครับปูจำบ่ได้
สูตรที่สูตรที่สามมันเป็น มันเป็นสี่
โอ้ก็ยังเอาอยู่อีกครับแต่ว่าลงแค่สองสูตรเด้อครับผมครับ
อืม
เพราะว่ามีงวดก้อนนั้นนั้นปูดับเบิลยูปูก็เลยเลื่อนสูตรที่สองมาเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สามมาเป็นสูตรที่สองครับ เอา แล้วก็เลขล่างก็ดังขึ้นกันได้ครับผมหนึ่งกับสี่นี่ก็ดังครับ ก็เอาอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ นี่ก็มา ตามกันต่อเป็น แนวทางครับเลขสิบตัวให้เหลือหน่อยลงครับพี่น้องเนาะครับผม หมด
งวดนี้เลขบน ดับตัวเก่า
สูตรที่หนึ่ง
เออดับตัวเก่า <laughs>
โอ้ ดับหกติปัว
แมน
โอ้ยคือหมากหกที่นอนบ้านนี้
<laughs>
ไม่ ดับหก ดับหกติปูเอาอาจจะไปล่างก็ได้ ดับหก หกกับ ถ้าพี่น้องมัก
สูตรที่สอง
โอ้ครับผมมักกระจัด สูตรที่สอง
เอ่อสูตรที่สองแม่น ดับสี่
สูตรที่สองดับสี่ครับผม
เออร่างหันมันได้แปดนั่นละ
ครับสูตรที่ได้แปดดับสี่สูตรที่ได้หกก็ดับหกคือเก่าครับ
อืม อืม อันสูตรที่ได้สี่มันได้ศูนย์คนนี้
อ๋ออีกสูตรหนึ่งสูตรที่สามได้ศูนย์แต่ว่าบ่ได้เขียนลงเลยครับผม
เออบ่ได้เขียนลงก็บ่เป็นหยัง
ครับฟังไว้ได้อครับพี่น้องตอนนี้ดับบนก็คือหกสี่ศูนย์แล้ว หกสี่ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์กับง่ามอ๋อ นี่ฟังไว้ครับพี่น้องเนาะ โอ้ปูดับหก
เออ เลขเลขล่างแบบนี้
มาที่เลขล่างครับ
ดับศูนย์
ดับล่าง
สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่หนึ่งดับศูนย์ว่าหันดับหนึ่ง
แมน มันสูตรที่
สูตร สอง
ได้เอ่อได้ศูนย์นั่นมันดับสี่บัดนี้
บอ
สูตรสูตรสูตรที่สามสูตรที่สองนี่ได้สี่มันก็ดับสี่คือเก่า
อ๋อ ดับสี่
อืม
สูตรที่สองดับสี่
แมน สูตรที่สามก็ดับสี่
อ๋อสี่บ่เกิดแล้วครับ นี่นะครับผม ศูนย์กับสี่ครับ
อืมข้างบนก็ดับสี่เนาะ
ครับผม <laughs> มันกระดับสี่ ล่างกระดับสี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้สำหรับพี่น้องที่ที่ ชอบ อ่าตัดเลขได้ครับผมครับทำมากระเอามากระจัดครับผม
เพราะว่ามันมันมันทั้งบนทั้งล่างนี่ ห้าหกสูตรนี่ส้นสี่มัด
ชนดับสี่หมดมาปู
แมน
อืม แต่ว่าเลขล่างนี่ก็ ถ้าสูตรเลขล่างบวกกันกับมาชนกับปูอีกคือกัน
แมน
สองบวกสอง
แมน
เพิ่มพลังอีกหลาย อีกหลายด้านอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ถ้ามากก็คือว่ารุดหลายสูตรว่าไงครับผมก็
แมน
ถือว่า หลายสูตรดับซีล่าง ครับ นี่ก็ประหยัดไปได้อีกสองตัวครับผม จากแปดตัว ครับมีตัวอื่นมาตัดอีกครับพี่น้องเนาะทีมงานเหล็กดับของน้ำเชี่ยที่จะมาลง ครับ อันเลขเลข
เลขเลขเลขหกตัดทิมโลดวะ
เลขหกนี่
บ่มาดอก
ว่ามาบ่ปู
แม่นบ่มา
ครับ เลขหก
เออระวังระวังเลขมันตัวแทนมันน่ะมา
ตัวแทนหก
บ่ว่าตัวแทนนั่น สอง
เลขสองบ่ปู
ตัวแทนสองแหม
ตัวแทนสอง
อืม
เลขเลขเจ็ดบ่บ่ปู
เออนั่นล่ะ <laughs>
<laughs> น้ำเสียงฝันเห็นจักรยานอยู่ปู
เออเนี่ยล่ะมัน
<laughs>
ย่านมันเอาเจ็ดเจ็ดมาอีกอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้จะมีเจ็ดครับ โอ้ยออกแต่เบิ่นอยู่นี่ก็บ่เป็นทาแล้ว <laughs> ว่างันกับสองสองนี่มาเจ็ดเจ็ดอีก สองเจ็ดก็ยังไข่อยู่เลยปู
อืม
ครับ เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขดับเดี๋ยวให้ปูเฮ็ดเลขเกิดคักๆก่อนครับผมจังค่อยมาตามครับเอาคักๆแล้วปูงวดนี้ครับเลขหาล่างคือดังแต่แต่ปูบัดนี้ศูนย์
<laughs>
<laughs> ว่าหันกับแม่นอยู่ที่ปูว่าหันกับสองวันนี้ได้หากัน
เออ
ว้าวเถอะ
เออ
ตอนนี้ร่วมใจกันอยู่หาแล้วครับผมทุกสำนัก
อืม
ทุกสำนักครับผม
อืม
ยังบ่บ่รู้ว่าจะ พ้นสายตาเขา เขาเจ้าบ่ได้ <laughs> ครับ ทุกสำนักรวมใจให้ห้าเลยปู สูตรกำลังเดินครับ เดี๋ยวค่อยมาตามครับพี่น้องเนาะ เด็ก ดีแต่ปูประดับหาล่างครับผม ดับหาล่างนี่สิบุญจักหน่อยอยู่ดีครับ <laughs> มันสิอยู่ เริ่มสับสนด้วยกันระบาดนี้ครับผม <laughs> เริ่มสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ว่าพอดีปูก็ได้รับหาครับผม
อืมแต่ว่าหาหาหาระวังเอา
เอา ครับ
ระวังเอา
ครับผม
เพราะว่ามันสิบ่เป็นตัวเกิด
มันดังหลายนะปู
แม่น
นี่ครับพี่น้องเนาะ เอาถ้าหามากก็ดีครับผมก็ได้เฮกันทั่วประเทศเลย ครับ คลิปนี้ก็เป็นเลข ดับปูเด้อครับผมเดี๋ยวสำหรับเลขเกิดจังค่อยมาว่ากันอีกทีนึงครับพี่น้องเนาะจักมือสองมือก่อนครับ ก็มาเชียร์กะสิรบกวนปูสำนีเด้อครับปูบัดนี้ครับ
อ่าเจริญเจริญอายุเย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุ
ครับขอบพระคุณปู สาธุ
ข
กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปสรุปตัวเลข ปูกันครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาสรุปแนวทางตัวเลขของปู่อารมณ์ดีเด้อครับผมครับ มักกะจัดขัดกะพานครับพี่น้องเนาะครับผมครับ เลขดับปู่อารมณ์ดีงวดว่าหันดับบนสูตรที่หนึ่งได้หกสูตรที่แปดอ่ะสูตรที่สองได้แปดครับผม ดับล่างสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสูตรที่สองได้สี่ดับอยู่ทุก หลักเลยครับพี่น้องครับงวดนี้มาแล้วครับผม สิบหกธันวาคมหกสิบแปดปู่อารมณ์ดีครับ ดับบนสูตรที่หนึ่ง หกครับพี่น้องเนาะสูตรที่สอง สี่ครับ ดับล่างสูตรที่หนึ่ง ศูนย์สูตรที่สอง สี่คือกันครับ นี่แหละครับพี่น้องแนวทางตัวเลขดับปู่อารมณ์ดีครับผมพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานครับผมเอาไว้ตัดเลขครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องซี่มักหกก็เอาครับผมครับหรือว่ามักสี่ก็เอา มักศูนย์ก็เอาครับผม นี่แหละครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้อง ในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ